คนครับวันนี้ผมจะมารีวิวมาม่ามาเลเซียที่เขาบอกว่ามันเผ็ดที่สุดในโลกดูระดับความเผ็ดมันดิ โอ้โหแล้วกูเนี่ยไม่กินเผ็ด แล้ววันนี้ผมจะเอาชีวิตรอดจากไอ้กระป๋องนี้ได้หรือไม่เดี๋ยวไปดูกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใส่น้ำร้อนลงไปในมาม่ามาเลเซียแล้วนะครับใช้เจาะตรงนี้แล้วก็เทน้ำทิ้ง ทุกคนหน้าตามาม่ามาเลเซียก็จะประมาณนี้นะ โอ้โห นี่เส้นมันก็จะดำๆอย่างนี้หน่อยนะ โอ้ คือฉีกฉีกปุ๊บกลิ่น กลิ่นความเผ็ดนี่ มาเลย จากนั้นเราใช้ส้อมไม่เอาดีกว่าวันนี้ผมมีตะเกียบมาตะเกียบนะคนมันจะได้แบบ ถึงพริกถึงขิงโอ้โหดูมา พร้อมแล้วจะกินละ จะให้มันแอด advance อีกทีหนึ่งมันต้องกินแบบจุ่มไอติมแล้วกินใช่ไหมมีวันนี้มีนี่เดี๋ยวขอติดไมค์ว่ะมันจะได้ยินเสียงแบบ นะ เดี๋ยว เอาครับทุกคนไอติมพร้อมมาม่าพร้อม คน ไม่พร้อม ไม่ได้แต่มันเพื่อการรีวิวของคุณลูกค้า พร้อม <coughs> เอานะคำที่หนึ่ง อืม เฉยๆอ่ะ เฉยๆ โอ้โห ไอตอนเคี้ยวไม่ไหร่ไอตอนกลืนเนี่ยขึ้นเลย อือ คือจะบอกว่ามันมันไม่มีรสอะไรเลยมีแต่รส รสพริกกับ กับพริกเนี่ย โหเผ็ดจริง นี่นี่นี่ดูเหงื่อ ต่อไปคำต่อไป เผ็ดจริง กูรู้แล้วทำไมมันให้น้อย ให้เยอะแม่งกินไม่หมดหรอก อีกคำหนึ่ง เรากินกับไอติมบางมันบอกว่าอย่างนี้ป่าวะ เอา เอาใส่อย่างเงี้ย น้ำหูน้ำตาไหลจริงๆเดี๋ยว อืม อืม ไม่กินละ เดี๋ยวนี้ดีกว่า ก็มารีวิวไอติมไอติมไอบังดีกว่านะครับทุกคน ดีกว่ารีวิวไอเนี่ย โอ้โหอือหืออือ โอ้ยังเหลืออยู่เลย ไม่หายว่ะ โอ้ย เมื่อกี้กินไปได้กี่คำนะ สามนะสามคำนะ ไม่ต้องพูดเลยให้ภาพมาอธิบายแล้วกัน ดูทุกคนดูยังเหลืออีกบานอ่ะ แต่ยกธงขาวแล้วพอเผ็ดจริง
จะไม่พอ
นะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์กล้องหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เหมือนจะกินวาซาบิอะต้องมีสติในการกิน
ดูปาก เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้สึก
มันจะค่อยๆร้อน
นะ อ้าวลูกลูกกินนมพ่อแล้วหมด นี่ นมกะเอานมกะเอาน้ำนี่กะจะมาเคลือบลิ้นนะ ไม่พอนี่ลูกก็แย่งกินนมเรียบร้อยแล้วไม่มีนมให้ <laughs> นี่ทุกคน กินได้สามคำเหมือนกันเดินไปแล้วนุ่น กินเหรอครับได้สิครับอ่า <laughs> ล้อเล่นแหม อ่าคำเตือนนะครับผมใครที่กินเผ็ดไม่ได้ นะอย่าลองขนาดกินมาม่ากูยังกินหมูสับเลยคิดดูและอันเนี้ย มันเผ็ดคูณมาม่าหมูสับอีกประมาณ ล้านเท่าอ่ะคำมันบอกอย่างเงี้ยนั่นแหละประมาณนั้นนะรีวิวให้ดูแล้วตามคำขอให้ถ้าเกิดหิวจริงๆนะ กินอย่างอื่นดีกว่าเพราะเนี่ยดูดิยังเหลือเอา อร่อยไหมคือเส้นอร่อยแต่ เครื่องปรุงถึงถึงเลยแต่ไม่เหมาะกับไม่เหมาะกับกูอะไม่เหมาะกับคนที่มันกินเผ็ดอะนะลองได้ ถูกใจก็ ซื้อกินเอา ไม่บอกแล้วกันเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กูว่าซื้อที่ไหนแล้วก็อันนี้อะไรนะแต่รีวิวให้ดูว่าเนี่ยมันเผ็ดจริง นะเดี๋ยวครั้งหน้ารีวิวอะไรเดี๋ยวเจอกัน